ครับรายการนี้ก็เป็นนักปั่นจักรยานทีมชาติไทยอย่างกีรติก็คว้าแชมป์มาครองได้ครับ
ไพบูลย์ ณ บุตรจอมผู้ว่าราชการจังหวัด
จักรยานเสือภูเขาทางเรียบใจเกินร้อยและศึกจักรยานปั่นเพื่อชีวิต Sport Tourism Bike for All ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สนามที่หนึ่งที่จังหวัดพิจิตรครับ วันนี้ก็มีกิจกรรมขี่จักรยานปั่นเพื่อชีวิต Sport Tourism Bike for All ก็ได้รับเกียรติจากนายไพบูลย์ ณ บุตรจอมผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเป็นประธานในพิธีที่ริมบึงสีไฟพร้อมด้วยพลเอกเดชาเหมกระศรีนายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยแล้วก็คณะผู้บริหารเข้าร่วม สำหรับปั่นเพื่อชีวิตนะครับ Sport Tourism Bike for All เนี่ยก็แข่งขันระยะทาง หกสิบสี่จุดหกศูนย์ กิโลเมตรเท่ากับทุกรุ่นไฮไลท์ครับอยู่ที่รุ่น เอ วี สี่สิบ Premium ครับเป็นการแข่งขันเฉพาะนักปั่นทีมชาติไทยรวมกันทั้งชายและหญิง อันดับที่หนึ่งเป็นกีรติสุขปราศาสตร์เข้าเส้นชัยเวลาหนึ่งชั่วโมงยี่สิบเจ็ดนาทีสิบหกวินาที อันดับที่สองครับเป็นวรนันท์นนทแก้วอันดับที่สามเป็นวิภาวีดีคาบาเรส ด้านการแข่งขันจักรยานเสือภูเขาทางเรียบใจเกินร้อยและการแข่งขันจักรยานปั่นเพื่อชีวิต Sport Tourism Bike for All ชิงถ้วยพระราชทานสนามที่สอง จะมีขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่เขื่อนแก่งกระจานอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี นักกีฬาสามารถเข้าแข่งขันได้นะครับโดยสมัครตั้งแต่ วันนี้ครับจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาก็ไปที่เว็บไซต์ของสมาคม ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยไซคลิ่ง ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ครับ
เจริญช่างครับทนายเจริญช่างอยู่ไหนครับ